เบอร์โทรหนูบ่คะ
จ้ะ
เบอร์โทรหนูการติดต่อ 0624301058 ค่ะ
น้อง
น้องผิงค่ะขนมผิงค่ะ
บ้านไหนครับอำเภอไหน
หนูอยู่บ้านโนนเตาถ่านตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ๋อขั้นไป
ใกล้ๆบ้านผม
ใกล้ๆบ้านผม
ผมอยู่เตาถ่าน
หนูอยู่เตาถ่าน
<laughs> ฮะใกล้ๆบ้านผม
ผมอยู่เตา
ผมอยู่วาริน
เตาถ่าน
อ๋อ นี่คือไก่
<laughs> เขมราฐ
เขมราฐ
อ๋อ
มื้อแลงกับถนนคนเดิน
หมดไปก็น่าสน
แม่นมื้อแลงถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน
ไปนั่นก็เดินเขมราฐก็น่าสน
แม่นค่ะ
ย่านไอ้ เจ้าเอาดากมันเว้าเจ้าหนานเว้านี่ติ
เอาเหรอ
สมโปรโมทจังหน่อยอันเกี่ยวกับถนนคนเดินเลยก็มีมือใดแน่ นิดนึง
กะออกจากนี้แล้วเนอกสังฆทานแล้วหนูก็ไปถนนคนเดินวันเสาร์ค่ะมีทุกวันเสาร์ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐ เริ่มตั้งแต่4 โมงแลงเลยค่ะ4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มเลยค่ะ
ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐ
แม่นค่ะ
ติดแม่น้ำโขงติดกับสป.ลาวเลย
แม่น
บรรยากาศสุดโต่ง มีหยังขายแน่นอนปกติแล้ว
อู้หลากหลายมากเลยค่ะ
เป็นสินค้าพื้นบ้านบ่
แม่นพื้นบ้านซินเซินขนมมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ผ้าถุงพวกผ้าไทยของกินพื้นบ้าน
จ้ะ
นี่เขามีล่ำคือเก่าปะ
มีค่ะ
มีการละเล่น
แม่นค่ะ ล่ำคอน
ครับเอาอย่าลืมเป็นแหล่งท่องเที่ยวหม่องหนึ่งที่ทุกวันเสาร์ตอนเย็น
แม่นจ้ะ เวลาเริ่มตั้งแต่4 โมงแลงเลยค่ะถึง3 ทุ่ม
ครับเขมราฐ
4 โมงแลง
บ้านเฮาอุบลนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตลาดห้วยฝ้ายนะครับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ เละครับ ฝนตกหนักพายุเข้านี่ครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ งัวนี่ครับ งัวควายนี่ครับยืนอาบน้ำอยู่ตากฝน นี่ครับ หนักเลย ครับ นายห้อยไปดีอยู่ห่มเมิดครับเดี๋ยวฝนตกหนักเลยนี่ครับบรรยากาศเฮา นี่ครับ ควายกับมักซุ่มอยู่แต่งัว เริ่มหนาวแล้วครับงัว ทยอยเก็บแล้วทยอยเก็บเมื่อแล้วบัดนี้ พอไว้งัวหนาวแล้ว ไปไป <laughs> นี่ครับ หนักแล้วมื้อนี้ ครับผมหนักเลย พอไหวเมื่อแล้วครับ <coughs> งัวสิหนาว ไปไป นี่ครับ งัวสิหนาว แต่ควายบ่เป็นหยังครับผม ควายเฮา งัวงามก็เริ่มหนาวคือกันละบาดนี้ เอ้า งัวงามก็เริ่มหนาวแล้วบาดนี้ คักขนาดเลยบาดนี้ เนี่ย รุ่นผู้น้อยเฮาหนาวกันแล้ว ตัวหลายแน่พ่อผู้น้อยเฮา 27,000 นะครับ ตัวนี้ 22,000 พวกนี้ 26,000 สามตัวนี้นะครับ นี่ครับหน้าตา ผู้น้อยเฮากันละหอยกันครับช่วงนี้นะครับ หนาวแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ งัวนี่ 26,000 สูงประมาณเมตร 30 นี่ครับ บรรยากาศเฮา นี่ โอ้ แต่ชิโตนผู้น้อย <laughs> ตัวนี้หลายปานใดนะพ่อ 27 นะครับ ลูก CY นี่ครับหน้าตาเพิ่น เอาฝากเบอร์โทรไว้ไหนพ่อ
080
080
440
440
7308
7308 พ่อไทยเจ้าเก่า ไม่เจริญ หนาวแล้วว่าซั่น หนาวแล้ว หนาวแล้ว เป็นไงครับ มื้อนี้เป็นไงเหตุการณ์
โอ้ย แย่ครับ
แย่เลยพอดี
ครับ เบิ่งบรรยากาศนี่ครับ
บรรยากาศเนี่ยบ่คือเก่าพอดี
ครับ แม่นครับ
แย่
ออกอาการแย่จักหน่อยครับ ผู้ซื้อก็บ่ปานใดครับ
คนขายก็บ่มีบ่
ครับ
คนซื้อก็บ่หลาย คนขายก็น้อย
เอาจังซี่ เอาซื้อกันทางโทรศัพท์กันโลดครับเนาะ
<laughs>
ฝนมันตกครับ
โอ้ย ฝนตกแฮงขนาดเลยมื้อนี้
แม่นครับ
แย่เลย
ครับ
ไปแก้ตัวใหม่มื้ออื่นอยู่วารินเป็นจังได
ครับ ไปพ้อกันอยู่วารินนี่ครับ
พ้อกันใหม่มื้ออื่น <laughs> เอา มันๆ ครับผม เป็นไงของพ่อ เป็นไง
ย่ำเยาครับ
ฮะ
ย่ำเยาไปบ่ได้หรอก
เงียบเหงาหาวนอนด้วยกันบ่
แม่น โอ้ย ไปบ่ได้แล้ว นั่น
ไปบ่มื้ออื่น
คนไหนบ่ไปไส
บ่ได้ไปบ่วาริน
เพราะว่าผมรถไป
ครับผม ไม่ได้ใกล้ๆ แถวนี้
แม่น
ใกล้ๆ บ้าน นี่ครับ งัวเริ่มหนาวแล้วทางพุ้นก็ได้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้ย นี่ครับเป็นที่ต้นงัวครับผม ตกแบบหนักเลยนะครับนี่ มีสิทธิ์น้ำท่วมได้ <laughs> นี่ครับ มีสิทธิ์น้ำท่วมได้ นี่ครับ เบิ่งเอา โอ้ย นี่ครับ เปียก เปียกแฮง ตัวใดที่บ่อาบน้ำก็มาอาบมื้อนี้ล่ะ พอดี